ต้องบอกว่าสายมูเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆนะคะทีนี้พาไปที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะหลังมีรายงานว่าที่นี่มีการแจกรูปปั้นไก่มงคลที่ผ่านการปลุกเสกโดยผู้รับเนี่ยเขาเชื่อกันนะคะว่าไก่มงคลที่ได้รับเนี่ยจะเป็นสิ่งมงคลนะคะที่จะทำให้กิจการทำมาค้าขายนั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วที่มาที่ไปของความเชื่อนี้คืออะไรต้องตามไปหาคำตอบให้ถึงที่กัน
สวัสสาจะอายุจะเจวเส เท
นี่แหละค่ะนี่คือภาพบรรยากาศการจัดงานพิธีทำบุญครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะที่อนุสาวรีย์ไกรสรราชสีห์ค่ะบริเวณสี่แยกไกรสรราชสีห์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นสี่แยกด่านหน้าของจังหวัดสิงห์บุรีเราจะเห็นรูปปั้นไกรสรราชสีห์ตั้งสูงเด่นตระหง่านและรายล้อมด้วยรูปปั้นไก่ชนหลากหลายขนาดนับพันพันตัวเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้ว่าความพิเศษของงานนี้นะคะก็คือมีการนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมในพิธีด้วยก่อนนำรูปปั้นไก่ที่ยังดูสมบูรณ์แล้วก็มีสภาพดีนะนำมาปลุกเสกเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะนำไปแจกให้แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ต้องการนำไปเป็นสิ่งมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนั่นเองค่ะ คนที่รับไก่ไปค่ะเขามีความเชื่อกันนะคะว่า รูปปั้นไก่มงคล มีพุทธคุณทางด้านการค้าขายทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเมืองสิงห์เนี่ยมาเข้าแถวรับไก่มงคลกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นในภาพ ซึ่งส่วนใหญ่นะเขาชอบไก่ตัวเล็กๆอะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสะดวกในการจัดวางแล้วก็เคลื่อนย้ายนั่นเองค่ะ ทีนี้หลายคนที่ดูข่าวนี้นะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงต้องมีการแจกไก่มงคลนี้แล้วที่มาที่ไปเนี่ยของรูปปั้นไก่ หลายพันตัวเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรทำไมต้องมีเป็นพันๆตัวแบบนี้นะคำตอบก็คือว่า รูปปั้นไกรสรราชสีห์ที่เราเห็นอยู่ตอนต้นนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของชาวสิงห์บุรีและผู้ที่มาเยือน รอบฐานด้านล่างของรูปปั้นไกรสรราชสีห์เนี่ย จะมีรูปปั้นไก่ชนวางเรียงรายอยู่หลายพันตัว ซึ่งเป็นรูปปั้นที่มีผู้มากราบไหว้ขอพรจากไกรสรราชสีห์แล้วได้ผลสมความตั้งใจจึงนำไก่ชนมาถวายนั่นเองคุณผู้ชมนี่คือที่มาที่ไปนะดูสิคะถวายกันเยอะมากเลยนะมีทั้งไก่ขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ไก่เท่าตัวจริงแล้วก็บางตัวเนี่ยก็พบว่าขนาดใหญ่สูงถึงสองเมตรนะคะอย่างแบบนี้เลย ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปอะค่ะจำนวนไก่ที่มีผู้คนนำมาถวายนี่นะโอ้โหคุณผู้ชมก็เริ่มเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้ที่แหละค่ะนายชัยชาญสิทธิวิรัชธรรมค่ะจึงคัดเลือกรูปปั้นไก่ที่ชำรุดส่วนหนึ่งเนี่ยนำไปถวายที่วัดส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีสภาพดีมาปลุกเสกเพื่อแจกให้ผู้ที่มีความศรัทธาตามความเชื่อนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะเขาก็ยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้ดูสวยงามเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่มารับไก่มงคลส่วนหนึ่งนะคะก็ยังได้ร่วมบริจาคเงินทำบุญตามกำลังศรัทธาอีกด้วยนะคะนี่แหละค่ะก็คือที่มาที่ไปของความเชื่อนะคะในการแจกรูปปั้นไก่มงคลที่จังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ